คุณพบเพื่อนคุณเหรอครับ หรือยังไงครับ คนที่ออกไปเมื่อกี้หรือเปล่าครับ หรือยังไงกันแน่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่สำคัญหมายถึงอะไรอะครับ ที่คุณว่าเนี่ย บางสิ่งที่สำคัญเหรอครับ ที่คุณจะบอกให้เธอรอคุณอยู่หรือเปล่า คุณมีธุระอะไรกับเธอหรือเปล่าครับ
ฉันขอโทษนะคะ เอาไว้ฉันอาจจะไปทานข้าวกับคุณในโอกาสหน้าก็แล้วกันค่ะ ได้โปรด ขอให้คุณสนุกกับมื้ออาหารในวันนี้นะคะ คุณโอเคไหมคะ คุณโจอี้
โอกาสหน้าผมจะเจอคุณที่ทำงานก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ แล้วเราเจอกันที่ทำงานนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณโจอี้
คุณบริกรครับ ผมเอา number 1นี่ก็แล้วกันนะ ขอเป็นจานใหญ่เลยครับ แค่นั้นแหละครับ
เป็นความผิดของฉันเอง ฉันเดินออกมาข้างนอกร้านอาหารนั้น ด้วยความรู้สึกที่เสียใจมาก ฉันกลัวและฉันก็เจ็บจริงๆ ความรู้สึกของฉันมันเอ่อล้นไปหมด และท่วมท้นอยู่ในหัวของฉัน มันอาจจะสายเกินไปแล้ว ฉันอาจจะทำให้คุณแซมรู้สึกแย่มากๆ ฉันเห็นคุณแซมเดินออกไปตรงนั้น ฉันเห็นไหล่ของเธอแล้วมันทำให้ฉันเจ็บ ฉันเจ็บปวด ฉันต้องการที่จะเริ่มมันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม จากที่ตรงนี้ แต่ว่า มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ หรือว่ามันไม่ควรจะจบลงแบบนี้กับคุณแซม ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณแซมแสดงความรู้สึกอะไรต่อหน้าฉัน อะไรที่ฉันไม่เข้าใจอีก ฉันแค่ตามคุณแซมออกมา ในความมืดรอบตัว และฝนก็เริ่มจะตกหนักลงเรื่อยๆ ด้านนอก มีแต่เสียงรองเท้าของฉันที่ดังลั่น อยู่บนถนนและซอยสายแคบนั้น เธอจะต้องได้ยินว่าฉันวิ่งไปหาเธอและฉันวิ่งตามเธออยู่ข้างหลัง นี่เธอรู้หรือเปล่า แต่ว่าเธอก็ไม่หันกลับมาอีกเลยฉันไปที่มอเตอร์ไซค์ของเธอที่เธอกำลังจะขี่แล้วออกไป ฉันได้ยินเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ของคุณแซม นี่มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราสองคนล่ะ ฉันรับไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่าเธอจะไปแบบนี้ ต้องไม่ใช่แบบนี้สิ ฉันไม่ต้องการให้คุณแซมไป หรือว่าคุณแซมต้องการที่จะไปให้พ้นจากฉัน ฉันเดินไปด้วยความเสียใจ และฉันก็พยายามให้เธอหันกลับมาหาฉัน ฉันเรียกชื่อคุณแซม คุณแซม แซม เธอหยุดอยู่ที่มอเตอร์ไซค์นั้น และเธอก็หันกลับมาหาฉัน ฝนเริ่มจะตกหนักลงเรื่อยๆ คุณแซมรอเดี๋ยวค่ะ คุณแซม ฉันเห็นน้ำตาที่ไหลออกจากดวงตาของคุณแซม เธอพยายามปาดมันออกด้วยมือเธอ ทำไมคุณไม่คุยกับฉันเลยอะ
เออ ฉันไม่อยากจะเห็นอะไรแบบนั้นน่ะ
อะไรนะคะ รอเดี๋ยวก่อนได้ไหม รอก่อนค่ะ อย่าเดินไปจากฉัน อย่าไปจากฉัน
อะไรของคุณเนี่ย คุณเป็นคนเดินไปจากฉันก่อนเองนะ คุณอยู่กับคนของคุณไม่ใช่เหรอคะ
ตอนนั้นใช่ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่า ถ้าเราต้องการบางอย่าง ถ้าฉันต้องการทำบางอย่างให้สำเร็จในตอนนี้ ฉันควรที่จะแก้ไขสิ่งในอดีตที่ฉันทำลงไปก่อน
คุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วล่ะ คุณมิเชล มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ ฉันเข้าใจทุกอย่าง ฉันเข้าใจคุณแล้ว คุณเลือกของคุณเอง คุณเลือกแล้วนี่คะ หลายอย่างในตัวฉันมันก็ต่างจากคุณนะ ฉันเข้าใจมันดี
ทำไมกันคะ คุณพูดอะไรแบบนั้นออกมาอะคะ คุณแซม
จะอะไรซะอีกล่ะคะ
มันยากจริงๆที่จะพูดความรู้สึกในใจของฉันออกมา ให้เธอได้รับรู้ คุณแซมคือว่าฉัน คำพูดมันติดอยู่ที่ปลายลิ้นของฉัน แต่มันหายไปเพียงเท่านั้น ฉันพูดไม่ออก ฉันพูดไม่ได้อะ
ฉันยังอยากจะรู้จักคุณนะมิเชล ฉันยังอยากรู้นะ มันไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดว่าคุณจะรู้สึกอะไรอย่างอื่นกับฉันเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ต้องการแบบนั้นน่ะก็ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจนะคะ เรายังเป็นคนรู้จักกันก็ได้ใช่ไหมคะ
ฉันมองไปที่ดวงตาของคุณแซม ฉันยังไม่ได้ให้คำตอบเธอ แต่ว่าความรู้สึกที่แสดงออกมาในดวงตาของเธอทั้งหมดนั่น มันทำให้รู้สึกว่าดวงตาของคุณแซมดูโศกเศร้ามาก เศร้าสุดๆไปเลย ถ้าเกิดว่าเราสองคนได้พบกันและกันอีกครั้ง มันจะเจ็บปวดมากไหม เหมือนอย่างในตอนนี้ มันจะเจ็บปวดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราพบกันต่อไป ฉันมีชีวิตของฉันเอง และคุณแซมก็มีชีวิตของเธอ ฉันควรจะอยู่กับใครบางคนที่ดีกว่าเธอจริงๆเหรอ มันจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าเราทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนเลย และไม่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างในตอนนี้ ฉันไม่ใช่คนเข้มแข็งและความจริงฉันก็ไม่ได้กล้าหาญอะไร แต่ว่า ถ้าเธอพูดสักคำ ฉันอาจจะเข้มแข็งขึ้น และอาจจะเข้มแข็งพอ อาจจะกล้าพอ คุณแซม ฉันเก็บความพูดและความรู้สึกเอาไว้ในใจของฉัน อะไรที่ฉันต้องการในตอนนี้
ว่าไงคะ ฉันรับได้อะค่ะ คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะ พอแล้วแหละค่ะ
หมายความว่ายังไง เธอจะยอมแพ้แล้วเหรอกับเรื่องของฉันน่ะ ฉันผิดเอง บางทีฉันก็คงผิดเองจริงๆ แต่นี่ก็อาจจะเป็นโอกาสสุดท้าย ระหว่างเราสองคนก็ได้ ถ้าฉันจะจบมันไประหว่างพวกเรา ฉันก็ควรจะต้องบอกเธอ และทำให้เคลียร์ ฉันจะต้องพูด ฉันต้องการให้พวกเรามีเวลามากกว่านี้ ฉันอยากจะขอโอกาสจากคุณนะคะ
มิเชล คุณแน่ใจเหรอ
ค่ะ
คุณรู้แล้วใช่ไหมความรู้สึกที่ฉันมีให้กับคุณนะคะ ฉันรักคุณ ตั้งแต่ช่วงเวลาแรกๆเลยนะ ฉันรักคุณนะมิเชล
คุณแซม ฉันจะไม่หนีอีกแล้วค่ะตอนนี้ ฉันจะไม่วิ่งหนีคุณอีก
มิเชล
ฝนเริ่มตกหนักเอามากๆเลยในเวลานี้ มันตกหนักมากจนมองไม่เห็นอะไรบนท้องฟ้าข้างบนอีกแล้ว ฉันเดินไปหาคุณแซมขณะที่ฝนกำลังตกลงมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง ฉันต้องการจะแสดงให้คุณแซมรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่เธอควรจะให้อภัยฉันง่ายๆ คุณแซมมองมาที่ฉันค่ะ ดูนี่นะคะ
ฉันดึงคุณแซมเข้ามาหาฉัน ฉันดึงหน้าคุณแซมเข้ามา ใกล้กับฉัน แล้วเราก็แนบชิดกัน ท่ามกลางฝนที่ยังตกหนักรอบตัวเรา เราสองคนจูบกัน ฉันมองอะไรไม่เห็นอีกทั้งนั้น ฉันแค่ต้องการจะอยู่กับคุณแซมในช่วงเวลานี้ และไม่อยากจะให้เธอหายไปจากฉัน ไม่เอาอีกแล้วล่ะ ฉันไม่อยากให้คุณแซมหายไปจากฉันอีกแล้ว จูบมันหยุดไปพักหนึ่งก่อนที่คุณแซมจะเริ่มจูบฉันโต้ตอบบ้าง เธอจูบฉันกลับ เธอดูจะช็อกไปเลยที่ฉันทำเนี่ย ฉันไม่คาดหวังว่าคุณแซมจะให้อภัยฉัน และฉันจะเข้าใจเป็นอย่างดีถ้าเกิดว่าเธอไม่ตอบรับความรู้สึกของฉันในตอนนี้ ก็ไม่เป็นไร หัวใจของฉันมันพร้อมแล้ว ฉันรับได้ทั้งหมด แต่ฉันต้องการจะให้คุณแซมรู้สึก คุณแซมกอดตัวฉันเอาไว้ ด้วยอ้อมแขนของเธอ แล้วก็จูบฉันกลับ เราจูบกันอยู่นั้น หัวใจของฉันราวกับล่องลอยออกไป ฉันร้องไห้แต่เป็นการร้องไห้อย่างมีความสุข ฉันไม่เคยรู้สึกมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆ โลกรอบๆตัวเราราวกับจะหยุดหมุนไปเลย สายฝนตกหนักจนเสื้อผ้าของพวกเราเปียกกันไปหมด และมันก็หนักชุ่มไปด้วยน้ำฝน
ฝนตกหนักมากจริงๆค่ะ แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีเนี่ย
เราไปหาที่ร่มๆกันดีกว่าไหมคะ ฝนตกหนักออกแบบนี้ คุณอยากจะไปจากที่นี่ไหมคะ กลับไปกับฉัน มันอาจจะมีพายุเข้าและน้ำก็จะอาจจะท่วมได้นะ เราควรจะไปทำตัวให้แห้งแล้วก็คุยกันให้จบ ดีกว่านะคะ
คุณแซม
มิเชล ฉันคิดถึงคุณนะคะ
ฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะคุณแซม
เดี๋ยวฉันจะขับรถไปใกล้ๆแค่นี้เอง คุณซ้อนท้ายข้างหลังฉันก็แล้วกันนะคะ โอเคไหมคะ
มอเตอร์ไซค์ของคุณเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณโอเคนะ
ได้ค่ะ ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันซ้อนได้
ถ้างั้นก็กอดแน่นๆนะคะ โอเค
อืม ฉันซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของคุณแซมแล้วเราก็ขับกันออกไป เราหัวเราะกันเสียงดังมากกับเหตุการณ์นั้น คงไม่มีใครเห็นพวกเราและสิ่งที่พวกเราทำด้วยกัน เราไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร สายฝนยังคงตกต่อไป แม้ว่าฝนจะตกหนักสักแค่ไหน และถนนก็เต็มไปด้วยแสงไฟ ฉันกอดคุณแซมแน่น และเปียกไปด้วยฝน ข้างหลังของคุณแซมเปียกโชกไปหมด ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักที่เอ่อท้นไปในอกของฉันเอง ฝนมันดูเหมือนจะเบาไปหมดเลย ในเวลานี้ เพราะความรู้สึกที่ดีที่สุดในหัวใจของฉัน ฉันมีความสุขจริงๆ มันเตือนให้ฉันนึกถึงช่วงเวลาที่ฉันเคยอยู่กับคุณแซม และนั่งดูดาวด้วยกันนั้น เป็นความทรงจำของพวกเราที่ยังหวานอยู่ในหัวใจฉันอยู่เลย เรากับฉันยังได้ยินสายลมและความอบอุ่นในฤดูร้อนจากท้องทะเล และดวงอาทิตย์ในฤดูร้อนอยู่เคียงข้างคุณแซม ฉันไม่ต้องการจะลืมวันคืนในฤดูร้อนนั้น ไปจากหัวใจของฉัน